สวัสดีครับ พบกับช่อง PraTo Share ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหานะครับ เครื่องโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ รุ่น Xiaomi นะครับ เมื่อเรากดปุ่มตัว power แล้วก็กดปุ่มลดเสียงค้างไว้นะครับ มันก็จะขึ้นตัว fastboot นี่นะครับ แล้วมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูวิธีแก้กันนะสำหรับตัวมือถือ Xiaomi ที่ขึ้นตัว fastboot นี้นะครับ เดี๋ยวไปเริ่มวิธีกันเลยนะครับ เมื่อเราเจอปัญหาแบบนี้นะครับ วิธีการแก้ปัญหาคือให้เรากดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ ค้างนานๆเลยนะครับ กดค้างนานๆเลย อ่า เดี๋ยวเริ่มกดกันเลยนะครับ อันนี้ก็กดค้างไว้แล้วนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ กดค้างไว้เลย อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ก็ตัวโทรศัพท์ก็รีบูตเครื่องใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้มันเข้าไปหน้าระบบของ Android ก่อนนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็บูตเข้ามาหน้าเครื่องเรียบร้อยแล้ว ก็โอเคนะครับ วิธีการแก้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามไว้ที่ช่อง PraTo Share ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ